ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะที่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสมุยอีกแล้ว ปีนี้ก็คือไปสมุย 3 รอบแล้วค่ะ รอบที่ 3 แล้ว เอ๊ะ ที่เกาะสมุยมันมีอะไร ไปกันค่ะ รอบนี้นะคะ พี่ได้ไปด้วย First stop ของเรานะคะ มาทานข้าวกันก่อนค่ะ ที่ร้านชื่อว่าจันหอม ซึ่งร้านนี้นะคะ เพื่อนที่เป็นคนสมุยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นร้านที่ต้องมา คือเขาก็ให้รายชื่อ list ร้านอาหารของตี้มา แล้วร้านที่มีดอกจันเขาก็มีดอกจันร้านเนี้ยจันหอมว่าคือร้านเนี้ยโอเค จะอร่อยสมชื่อไหมกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับลุย นี่ค่ะปลาจาระเม็ดทอดนะคะแบบ
อืมอร่อยมาก
สีสวยมากกรอบมากอร่อยปะคะที่รัก
อืมปลาอะไรไม่เล่า อืม
สุดปังกระเทียมคือแบบทอดกรอบมากปกติจะแบบ
อืม อืม
ไม่ค่อยชอบทานกระเทียมนะคะแต่ถ้ากระเทียมแบบปังจริงถึงจะยอมกิน
อืม ใช่ใช่อืม
นี่ค่ะอันนี้นะคะเป็นกุ้งผัดสตอค่ะคือกุ้งตัวใหญ่มากแล้วก็คือสตอเม็ดสวยมาก
อืม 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 อืม
นี่ค่ะแกงเหลือง คนใต้เรียกว่าแกงเหลืองแต่ว่าคนที่อื่นเรียกว่าแกงส้มเหมือนแกงส้มเลยเปรี้ยวซ่าแซ่บว้าวมากเย้อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะอาหารวันนี้ก็อร่อยทุกอย่างเลยค่ะทั้งหมด 1,790 บาทนะคะซึ่งร้านจันหอมนะคะก็เป็นร้านอาหารใต้พื้นบ้านค่ะแต่ว่าร้านเขาบรรยากาศดีตรงที่ว่าเขาติดกับหาดเลยแล้วหาดตรงนี้ก็สวยนะคะเป็นสีขาวเลย ฮัลโหล ถึงที่พักแล้วค่ะ รอบนี้เรามาพักที่ Four Seasons ที่สมุยนะคะ ก็เคยพามาที่ Four Seasons เหมือนกันนะคะ ถ้าใครจำได้ ซึ่ง Four Seasons อาจจะเป็นเหมือนแบบลายล้อมไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ของเขตเมืองร้อน คือต้นไม้จะเยอะมากนะคะ ก็สีหลักๆของที่นี่ก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็แบบสีน้ำตาลใช่ไหม ซึ่งจะตั้งอยู่พื้นที่นะคะ ปลายสุดตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะสมุยเลย รอบนี้นะคะเราอยู่กันแบบ3คู่ที่บ้านตรงนี้ก็จะตกแต่งเป็นสไตล์แบบไทยๆ ห้องน่ารักมากเลยทุกคนห้องน้ำก็คือจะมองออกไปทะลุเห็นวิวนะคะเราสามารถอาบน้ำแล้วก็แบบดูวิวไปด้วยได้นะคะแต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ดูหรอกเพราะว่า <laughs> กลัวคนเดินมาและตรงนี้นะคะก็เป็นอีกห้องหนึ่งค่ะมีทั้งหมด3ห้อง นี่ค่ะเดี๋ยวมาเป็นห้องเราเมื่อกี้นี้นะคะ ก็ห้องของเพื่อนคนละห้องไปครับผมค่ะนี่ห้องคดีนะคะ ก็จะมีห้องนี้ก็จะเป็นแบบมีสระส่วนตัว เป็นวิวต้นกล้วยค่ะ แต่ละห้องก็จะเหมือนกันเลยก็คือห้องน้ำข้างในจะสามารถมองทะลุออกมาเห็นวิวได้ โอเคค่ะ มาถึงแล้วนะคะ สิ่งแรกที่จะทำทุกครั้งที่มาเที่ยวคือจะเปิดกระเป๋าเดินทางก่อน เพื่อจะเอาเสื้อผ้านะคะ มาห้อยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยับถ้าเราเก็บในกระเป๋าเดินทางเกินไป และมีคนถามว่าไปเที่ยวแบบชุดไม่ยับ ถ้าเกิดว่าตอนที่มากับทีมแฟลตเนี่ยก็จะมีทีมรีดของเรา แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีมากัน personal นะคะ ก็ถ้ายับเนี่ยใช้บริการรีดของทางโรงแรมค่ะ คือส่วนตัวแล้วแพตตี้จะเป็นคนแบบไม่ชอบใส่เสื้อผ้ายับ คือถ้าแบบว่าเราอยู่ชิลๆไปไหนอะไรเงี้ยเราใส่ได้แต่ถ้าให้แบบไปออกงานหรือว่าถ่ายรูปเนี่ยเราจะไม่ชอบเสื้อผ้ายับเพราะรู้สึกว่าความสวยของเสื้อผ้าคือมันต้องรีดด้วยชุดแพงๆต่อให้สวยแค่ไหนถ้ามันไม่รีดอ่ะมันก็ดูเป็นชุดที่แบบไม่สวยอยู่ดีอ่ะทุกคนใครซื้อเสื้อผ้าไปต้องรีดกันด้วยนะคะ นี่ค่ะก็ห้อยชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอารองเท้ามาวางกระเป๋าเครื่องสำอางต่างๆนะคะ กระเป๋าสกินแคร์ก็มี2 sink นะคะ sink นั้นก็ให้เป็นพี่ไดฟ์นะคะ ส่วน sink นี้ก็เป็นแคตตี้นะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าก็เป็นแยกกันของพี่ไดฟ์ของแคตตี้ค่ะ พอมาห้อยมันก็แอบยับนิดนึงสงสัยรอบนี้ก็ต้องใช้บริการซักรีดอีกแล้ว รีวิวหมูกระทะได้ค่ะ
รีวิวนะคะ วันนี้จะพามาทานหมูกระทะที่ชื่อดังของสมุยค่ะ รู้แค่นี้แต่ไม่รู้ชื่อร้านเพราะปกติแบบเพื่อนสั่งให้
ไม่มี information เอาเหรอเราต้องไปสืบชื่อร้านก่อน นี่รีวิวสูตรกินน้ำจิ้มนะคะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วเอาไข่แดงใส่จะบอกว่าเป็นสูตรที่ชอบกินกับหมูกระทะอร่อยมากมันต้องลองทำดูนะ ทุกคนครับกินหมูกระทะเสร็จแล้วตอนนี้มานั่งแบบชิลที่สระกับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวแบบเพื่อนๆผู้ชายจะว่ายน้ำกันครับช็อกโกแลตนะคะ welcome snack มากินกันค่ะ แล้วก็ผลไม้นะคะ พี่ butler กำลังปอกให้ก็คือแต่ละห้องนะคะเขาจะมีแบบ butler ดูแลประจำอยู่ที่ห้องครัวของแต่ละห้องเลย Good morning ค่ะ เย้วันนี้นะคะพวกเรากำลังจะไปหาดค่ะโอ้ไปทำคอนเทนต์ชุดว่ายน้ำกัน ถึงแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ หาดที่นี่สวยมากนะคะผมแล้วก็มีแบบตรงที่เป็นร่มๆสีฟ้าทริปนี้แนะนำตัวกันก่อนแคทค่ะแคทค่ะ หนูชื่อแคทมากับออแล้วก็มากับพลอย
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ ขอลงบันไดก่อน ไปหาพลอยได้แล้วค่ะ
อ่ะ
พลอยค่ะ พลอยค่ะ
อ้าว
เดี๋ยวเซ ต้องเดินดูทางก่อน
หนูชื่อพลอยมากับคันแล้วก็มากับออ
ลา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 มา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 ออกมาเต้น ทุกคนน้ำมะพร้าวที่นี่อร่อยมากอะหวานเจี๊ยบเลยอะ อร่อยสุดๆ จบแล้วนะคะแคมเปญริมหาดของเราได้ทั้งหมด 4,000 รูปนะคะ แต่ลงจริง 4 รูป ยังไงเวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ยฝากไปกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ เพราะว่าตากแดดเยอะมากบางทีรูปบางรูปทุ่มเทถ่ายมากแต่ไลค์แบบน้อยเงี้ยก็จะเริ่มแบบเศร้าอะไรเงี้ยแบบซึมอะไรเงี้ยวันนั้นก็แบบที่รักทำไมแบบเขาไลค์น้อยกินข้าวไม่ได้เลย ทุกวันนี้คือแบบมีไลค์เป็นกำลังใจในชีวิตนะคะยังไงไปกดไลค์ให้คาตี้ด้วยนะคะ รีวิว makeup นะคะ คนถามเยอะมากเลยว่าใช้แก้มปากสีอะไร อันนี้สีแครอทนะคะ ทาที่ตาแล้วก็ทาที่แก้มสังเกตมันจะออกเป็นแบบส้มอมเหลืองๆ มันจะไม่แปดมากนะคะ ส่วนปากก็ใช้สีคิตตี้นะคะ แล้วก็ Snow White tap tap เบาๆ เป็นแบบเป็นโทน peach peach นะคะ น่ารักมากเลย เขามีโปรบ่อยนะคะ Baby Kiss ของแคตตี้เองไปช็อปได้ไปสอยได้ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราก็สามารถทานอาหารที่บ้านได้หรือว่าเราจะไปทานอาหารที่ห้องอาหารได้นะคะเขาจะแบบว่ามี
ตักบาตรเทโว
butler นะคะมา setting ให้ซึ่งห้อง butler เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เขาก็จะอยู่ในแบบ resident ของเราเลย นี่ค่ะมาบอกว่าเมนูโปรดของอาร์ตี้นะคะ เวลาทานขนมปังจะชอบเอาเนยถั่วทาแล้วก็ top ด้วยแยมสตรอเบอรี่นะคะแต่ว่าแยมสตรอเบอรี่ต้องเป็นเหมือนพวกแบบสตรอเบอรี่แบบผลไม้100%ไม่ใส่น้ำตาลจะอร่อยมากเพราะมันจะเปรี้ยวๆนะคะแล้วก็ผสมกันมีแต่คนแบบพอทำให้กินแล้วแบบไปทำตามเต็มเลย แล้วก็พวกเนยถั่วแยมที่นี่นะคะเขาแบบว่าทำกันเองเลยอะ นี่ค่ะอาหารมาแล้วทานอาหารกัน นี่ค่ะ วันนี้เราจะไปลงเรือกันไปเร็วแหมใส่หมวกเหมือนกันเลยนะวันนี้มีคนบอกใน vlog ว่าชอบพี่ไดอยู่ใน vlog ด้วยไหมพี่ไดชอบเขินคะพูดอะไรหน่อยดิ
สวัสดีครับ พี่อาจจะมีแขน
สำหรับคนที่มาเที่ยวทะเลแล้วไม่อยากค้ำเพื่อนบังคับไปขึ้นเรืออุปกรณ์นะครับที่ปิดหน้าปิดแขนของฝากนักกอล์ฟส่วนคนนี้นะครับซ่อนแขนตอนนี้ทุกคนปั่นครีมกันแดดกันใหญ่เลยครับเราต้องนั่งเรือยางนะคะเพื่อจะไปที่เรือยอชเพราะว่าตรงที่มันใกล้หาดน้ำมันจะตื้นฉะนั้นเรือยอชเนี่ยมันจะเข้ามาจอดไม่ได้นะคะก็ตอนนี้เรือยางจะนั่งได้ไปประมาณ 4คนนะคะเราก็เลยรอลำถัดไปอยู่ส่วนคนนี้นะคะเขาบอกว่าไม่มีใครเข้าใจเขาคือเขาเนี่ยเป็นคนผิวไวต่อแดดมากเวลาเขาโดนแดดอะไรเขาบอก2ปีเขาถึงจะคืนคนที่แบบว่าผิวไม่ไวอ่ะแป๊บเดียวก็คืนแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องแบบเข้าใจนิดนึงใช่ไหมคะที่รักพร้อมแล้วครับ
ผม advance กว่าพี่เยอะ ออยแต่ว่าไม่ต้องกังวล เปียกเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะกำลังจะไปขึ้นเรือเล็กแล้วระหว่างรอเพื่อนไปขึ้นแล้วกลับมานานมากเหมือนกันนะต้นมะพร้าวเยอะมากเลยทุกคนเพราะว่าที่เกาะสมุยเขาจะขึ้นชื่อเรื่องมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะมาทำแคมเปญกันทั้งหมดเรือนะคะ เกาะหมูวันนั้นกับวันนี้นะคะคือคนละ feel มากวันนั้นคือมา private ไม่มีใครวันนี้คือนักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคนรอบนี้ก็คือหมูน้อยแต่คนเยอะมากนะคะเหมือนทุกคนแบบรอคิวน้องหมูอยู่ตอนนี้เริ่มแบบเห็นใจหมูค่ะก็บอกว่าหมูไปทำงานออกไปถ่ายรูปกับคนตั้งแต่เช้านะคะตอนนี้ก็แบบหมูนอนนะแล้วทุกคนก็แบบมาหาหมูก็หมูรอบนี้ไม่มีลูกนะคะทุกคนเพราะว่าคนเยอะแบบเยอะมากแล้วหมูก็คือแบบมีประมาณ3ตัวแล้วชีก็นอนอยู่แล้วทุกคนก็คือรุมถ่ายรูปกับหมูอยู่เหมือนถ้าถ่ายฉากมันก็ไม่สวยแต่ถ้าเราแบบจะพาหมูออกไปก็เกรงใจคนอื่นเพราะว่าคนกับทุกคนเขาก็แบบรอถ่ายอยู่อะไรเงี้ยเกาะหมูรอบนี้ก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนมาลงแล้วก็กลับครับถ้าใครจะมาช่วงเทศกาลก็แบบเตรียมใจนิดนึงว่า feel นี้มี
นี่ไง
feel นี้
ถ่ายกับคุโรบุตะ
ใช่ถ่ายกับหมูตัวนี้แทนไปก่อนนะคะเผื่อใครมาก็จะไม่ fail นะมีโอกาสเสี่ยงที่อาจจะแบบไม่ได้คอนเทนต์ ว่ายน้ำปอมแปมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปสปากันค่ะทุกคน คือว่ายน้ำเสร็จนะคะ อาบน้ำสระผมทุกอย่างเลยกะจะล้างหน้า คือมาดูอีกที เอ้าทำไมหน้าก็ยังแบบฉ่ำดีอยู่ ก็เลยแค่แบบเติมลิปมันนะคะ ไปต่อสีแก้มก็คือยังอยู่นะคะ หอมมากๆเลย
อันนี้คือเกลือเหรอครับ
อันนี้ข้าวหอมมะลิค่ะ
ใช่ค่ะ ข้าวสารข้าวหอมมะลิ
โอ้ย
บด
ปั่นใช่
ปั่น
ค่ะ
ปั่นผสมนมผงแล้วก็น้ำมันมะพร้าว
ถึงว่ามีกลิ่นนม
ใช่
ช่วงไหนนะคะช่วงนี้แล้วก็
เปลี่ยนชุดแล้วค่ะ เป็นชุดคู่
ใช่แล้วก็ฝ่าเท้า
ฝ่าเท้า
ฮัลโหล good morning ค่ะทุกคนหลายทริปแล้วนะคะ ที่หลายๆคนถามแคตตี้เรื่อง makeup ใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวแบบว่านิดๆพอนะคะ พอสังเขปค่ะ ก็เริ่มจากตานะคะที่เห็นเป็นสีเหมือนส้มอมเหลืองๆนิดๆนะคะ ที่ใช้สีแครอทของ Baby Kiss นะคะ จะบอกว่ามันเป็นสีที่หาอะไรแบบโทนอย่างเงี้ยยากมากเลยที่เป็นส้มแล้วออกเหลืองเพราะว่าส้มส่วนมากที่เจอเนี่ยมันจะเป็นส้มที่ออกพีชนึกออกไหมคะทุกคนนี่ค่ะ อันนี้คือใช้มาน่าจะแท่งที่ 3 4 อันนี้ก็คือใกล้หมดอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะสีแครอทของ Baby Kiss นี่คือสีกันตายของตี้เลยนะคะที่ก็จะทาทั่วเปลือกตานะคะ เสร็จแล้วเราก็มา tap ที่แก้มหน่อยนะคะ แต่ว่าแก้มเนี่ยค่ะที่ทับด้วยสีพีชอีกทีใช่ไหมแล้วก็มา tap ที่ปากนะคะ เป็นการผสมสีคือบางทีเนี่ยถ้าที่อยากให้แบบหน้ามีความคุมโทนใช้อันนี้หมดเลย แต่ว่าข้างในปากเนี่ยอาจจะต้องเติมสีเข้มขึ้นมาหน่อยให้ปากมันมีเหมือนมี depth นะคะแล้วก็อายไลเนอร์นะคะทริปนี้ที่ใช้เพิ่งซื้อมาใหม่ค่ะ ใช้เป็นของ Etude นะคะ มันจะเป็นเจลดินสอก็คือว่ามาทะเลแล้วอันนี้ไม่เลอะคือ confirm เพราะว่าลองแล้วคนอื่นไม่รู้เลยไหมแต่คาเตียไม่เลยนะคะ ลองมาแล้ว 2 วันก็คือที่จะทาแค่แบบหางหางออกไปแล้วก็วาดขึ้นมาที่ใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อยากให้รู้สึกว่าหน้าเราดู soft ๆไม่อยากให้ดูแบบแต่งหน้าจัดมากนะคะ โอเค ให้ดูต่อเนี่ยค่ะ Dior Snow ใช้ทาคิ้ว คือเส้นมันจะเป็นเหมือนแบบ มันจะไม่เป็น sharp มันจะเป็นเหมือนฟุ้งๆเบลอขอบนะก็ชอบอันนี้มากเลย เหมาะสำหรับคนที่พอจะมีโครงคิ้วบ้างอยู่แล้วนะคะ ต่อค่ะต่อที่ตาที่จะเหมือนมี glitter เม็ดใหญ่ๆตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ ใช้เป็นของ Etude ก่อนอันนี้ไม่เคยมี Etude เลยวันนั้นไปเขาใหญ่แล้วเห็นน้องนุกใช้ก็เลยแบบเอ้ยลอง tap ๆดูมันน่ารักดีนะคะที่คือทั้งหมดที่ซื้อมาแถบเนี่ยใช้แค่ช่องนี้ช่องนี้เลยที่เป็น glitter เม็ดใหญ่เอาไว้เติมแบบแค่นี้เลยนะคะ พอวันนั้นก็เลยโดนป้ายยาแล้วก็เลยไปเข้าช็อปแล้วก็ ไล่ๆซื้อมาประมาณนี้ แล้วก็มาสคาร่าคือตอนนี้ไม่ทามาสคาร่าที่เป็นสี เพราะว่าเวลามาทะเลเนี่ยมันเลอะง่ายมากปกติอยู่กรุงเทพก็เลอะแล้วทะเลมันยิ่งทำให้ผิวเรามันนี่ก็ใช้เป็นนี้นะคะ เป็นเหมือนแค่เอามา top coat อะเป็นเจลใสๆนะคะ แค่ให้มันเป็นทรงเฉยๆนี่ก็ของ Etude เหมือนกัน วันนั้นไปเดินเซ็นทรัลเราก็เลยซื้อรวมๆคอนซีลเลอร์ไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยตาแบบเป็นคนตาไม่ดำเลยคือตากับผิวเสมอกันก็เลยแทบไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ใดๆเลย ต่อมามาที่ปากวันนี้ที่ทาเป็นเหมือนแบบ feel ลิปมันอะไรเงี้ยไม่ได้ทา matte เนาะใช้ของ Lancôme เดี๋ยวมันหายไปไหนนี่ค่ะ Lancôme เป็นรุ่นที่ X กับ Chiara Ferragni นะคะ สีนี้มันจะอมชมพูหน่อยก็เอาอย่างนี้เลย มันจะมีความเป็น juicy เหมือนเป็นลิปมันเบาๆ ปากไม่แห้งนะคะ คือแอบขี้เกียจทา matte ช่วงนี้เพราะว่าเวลาทา matte เหมือนแบบมันเหมือนต้องคอยเคลียร์ลิปนิดนึง แต่ถ้าเป็นมันมันก็คือทาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราก็เอาสีที่มีสีมีมิติหน่อยรอบนี้ใช้ของบานิก้านะคะ เอามาทาแค่ข้างในจบค่ะ makeup วันนี้ easy มากๆ ส่วน BB หน้านะคะใช้ BB Herb นะคะ BB Herb ของ Baby Kiss เพราะว่าคือ หนึ่งเนื้อมันมีความจุยซี่เบาๆ ถ้าตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันเกินไประหว่างวันที่ใช้แป้งนี้เติมที่ใช้แป้งของลอร่านะคะ ซึ่งเป็นแป้งที่เติมระหว่างวัน มันเป็น translucent ไม่มีรองพื้นไม่มีอะไรเลยเหมือนแค่เอามา tap ให้เหมือนแบบหน้ามันไม่มันอะทุกคนแล้วมันไม่เปลี่ยนสี makeup ไม่ชอบ feeling ที่หน้าแบบว่าแต่งหน้าแล้วดูหนาอะไรนี่ก็ชอบใช้อันนี้คือแบบใช้จนเยินคือเคยไปลองหลายยี่ห้อเวลาคนแนะนำเลยพอมาทารู้สึกมันหนาจริงๆสุดท้ายก็ระหว่างวันก็คืออันนี้เท่านั้นจะ tap เฉพาะจุดที่มันๆนะคะ ประมาณนี้ครับ finish look ส่วนวันนี้ก็ม้วนผมด้วยลอนใหญ่ค่ะ ชุดนี้น่ารักสุดๆทุกคนมันใส่สบายมากมีความเป็น feel แบบชุดขี้เกียจอะแบบเหมือนกึ่งแบบชุดนอนโกมุนยองใส่อยู่บ้านอะไรเนี้ยค่ะคล่องตัวละผ้ามันก็นิ่มใส่สบายมากๆเลยค่ะ ตอนนี้พี่ไดแบบออกกำลังกายอยู่หน้าห้องไปแอบดูดีกว่า พี่ไดก็คือชิลมาก ฟังเพลงไป sit up ไปวิดพื้นไปบ๊ายบายหน่อยครับ ค่ะวันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่อยู่ Four Seasons สมุยนะคะ อยู่ที่นี่ 5 คืนค่ะ ต้องกลับก่อนเพราะว่ามีธุระกำลังจะไปหาเพื่อนๆที่ห้องกลางนะคะ เพื่อนสั่งขนมจีนน้ำยาปูร้านเด็ดมาว่าจะไปกิน รีวิวที่พักนิดนึงนะคะ ก็ Four Seasons สมุยนะคะ เอาจริงๆที่ก็อย่างที่บอกว่าชอบโรงแรมในเครือ Four Seasons มาตลอดเลย แต่ว่าที่นี่เนี่ยคือเรื่องดีไซน์ก็คือสวยตาม standard Luxury Hotel เนาะแต่ว่าที่ที่รู้สึกว่า special ขึ้นมากว่าที่อื่นคือ butler คือ butler ของที่เนี่ยเขาบริการได้แบบละเอียดมากจริงๆนะคะ คือเขาไม่ปฏิเสธเลยอย่างแบบว่าผลไม้นั่นนี่คือปลอกมาให้หมดหรือว่าแม้กระทั่งอยากทานหมูกระทะใช่ไหมเขาก็แบบจัดหามาให้น้ำจิ้มแบบนี้ซีฟู้ดใส่ไข่อะไรทำให้ได้หมดหรือว่าเพื่อนอยาก shake โปรตีนที่ shake ก็ยังหามาให้ได้นะคะ ที่ว่าเขาแบบละเอียดมากๆเลย หรือว่าเราขาดยาขาดอะไรเงี้ยเขาก็จัดหามาให้ในเวลาที่แบบว่าค่อนข้างรวดเร็วเนาะก็รู้สึกว่าเป็น butler ที่ค่อนข้างพิเศษ special กว่าที่ที่เราเคยไปเจอมา step หนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ปังๆนะคะ ก็คือสปาดีไซน์สปาคตี้ก็ว่าอะกลางๆแต่ว่าฝีมือคนนวดอะคือนวดดีมากเลยแล้วคือเพื่อนทุกคนที่นวดก็บอกว่าเขานวดดีมากแม้กระทั่งแบบแต่ละคนก็คือได้คนนวดคนละคนใช่ไหมแต่ว่าคือนวดแล้วแบบมันถึงอะมันถึงจุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบหลับเคลิ้มกันไปหมดเลยค่ะ ถ้ามาอีกก็ต้องมาที่นวดแล้วที่นี่เขาก็มีแบบซาลอนมีให้เราสระผมม้วนผมทำผมได้นะคะ เวลาใครมา vacation แบบเราขี้เกียจสระเองอะไรก็มีบริการค่ะ ยกตัวอย่างอันเนี้ยค่ะ ที่เราบอกว่ามาที่ living room อย่างเงี้ยคือจานชามอุปกรณ์ set table setting ต่างๆ เขาก็จะเหมือนแบบเซตมาไว้รอในทุกๆ ครั้งที่เราเสร็จมื้ออาหารนั้นๆเลยนะคะ ก็คือ butler ค่อนข้างที่จะแบบเป๊ะมากนี่นะคะอีกตัวอย่างหนึ่งอย่างเงาะอย่างนี้ก็คือพี่ butler ก็คือควานให้เลยอย่างดีนะคะ คือเป็น butler ที่ professional มากสุดๆเลย ขนมจีนจากร้านป้าไมตรีนะคะเตรียมมา จะอร่อยไหมเป็นร้านเด็ดนะคะ เหนื่อยมากค่ะ คอนเทนต์วอลเลย์บอลคือเจ็บข้อมือมาก
คอนเทนต์วอลเลย์บอลคือแบบ
ขนาดบอกว่าตีประมาณ4ลูกนะคะ ไปค่ะ
ตีไม่ถึง5 นาที
ทริปนี้กินน้ำมะพร้าวไปประมาณแบบ150 ลูกได้แล้วครับน้ำมะพร้าวสมุยอร่อยจริงๆแล้ว
เจ๊เหรอ หมวกเนี่ย
signature ของสมุย signature ของสมุยคืออะไร
โคโค่ coconut ค่ะ
อะไรอีก
ก็แทมค่ะ
อะไรอีกที่แบบ
หินตาหินยายหินตาหินยาย
ว่าก่อนที่เราจะมีลูกมะพร้าวเราต้องมีอะไรก่อนคะตอบ
ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าว
ถูกต้อง100 คะแนน signature ของสมุยคือต้นมะพร้าวนะคะ
ลิงค่ะ
สมัยก่อนเขาจะแบบมีโชว์ลิงเก็บต้นมะพร้าวโอ้ยเก่งนะพี่มินทายถูกว่าให้ทายอย่างว่าสมุยถูกค้นพบแล้วกี่ปีตอบ
89เกิดไม่ทัน
ผิด มากกว่า 89
โห
89ก็คือ
120
ผิดมากกว่า
หวยงวดที่แล้วค่ะ
199 ค่ะ
120 มากกว่า 200ตอบมาค่ะ
โอ้โห 320
มากกว่าค่ะเฉลย
ค่ะ
1,500 ปีค่ะ
ฮะจริงเหรอ
จริงค่ะ ถูกค้นพบโดยชาวประมงนะคะ
อ้าว
ฮัลโหลทริปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ ยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ตากแดดหนักมากทุกทริปเลยค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า